High Low ยังคงมองว่า ต่ำลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงประมาณสักธันวาปลายธันวาใช้คำว่าปลายธันวา จนถึงตอนเนี้ย ถ้าให้มองก็ก็ยังคงเป็นมุมนี้หรือไม่ ซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ ผมมองว่าเป็นรูปแบบของการพักฐานหรือ sideway down ซึ่งเป็น section อยู่ในช่วงของการขึ้น เรียกว่าขึ้นนะ เออ ภาพหลักเนี่ยยังขึ้น เพราะนั้นเป็นเพียงการพักฐานจากจากการขึ้นเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ผมมอง แต่ประเด็นคือ อยู่ดีๆแล้วจะ เข้าเลยได้หรือไม่ มาถึงแล้วโอ้ยมาถึงแล้วจะใส่ buy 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 กันเลยได้ไหม ผมว่ายังไม่ได้ อันนี้ผมพูดในมุมของภาพ day พูดในมุมของภาพใหญ่อยู่ แต่ถามว่าบางคนบอกโอ้ย buy ไม่ได้ก็เมื่อวานก็ขึ้นมาสิบเหรียญช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังขึ้นมาทุกวัน ไม่ได้เถียงครับแต่นั่นคือภาพชั่วโมง มันคนละเรื่องกัน มันอาจจะขึ้นห้าวันเจ็ดวันแล้วทุบอีกห้าวันเจ็ดวันได้ไหมก็ได้ครับ ถูกไหมซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นไม่ใช่ไม่เป็น เป็น ถูกไหมเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วงสักประมาณสองสัปดาห์ ของช่วงปลายเดือนมกราใช่ไหมเออราคาก็ยังคงปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆแต่เปิดมาเดือนช่วงเดือนกุมภาช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกก็ทิ้งลงมาตลอดเห็นหรือไม่ นะเพราะนั้น ในในภาพสั้นๆถามว่าในการแกว่งในลักษณะนี้เป็นเรื่องปกติก็ต้องแยกออกมา มันอยู่ที่ว่าคุณจะเล่นอะไร แต่อย่างที่ผมบอกครับช่วงนี้มันอยู่ในสภาวะของ sideway down เนี่ยพฤติกรรม พฤติกรรม เนี่ยมันเป็น sideway down แบบนี้ไอ้พฤติกรรมย่อยๆที่มันอยู่ในนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เพราะนั้นถามว่าสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าเอ้ยถ้าให้ดีเลี่ยงได้ในการเล่นสั้นก็เลี่ยงไปก่อน เพราะมันมีความผันผวนสูง เล่นสั้นนะที่นี้ผมหมายถึงการเล่นแล้วสามารถที่จะ cover กรอบราคาทั้งหมดได้ คือถ้าเกิดเล่นยาวกว่านี้ก็ยังพอมองเห็นแนวโน้มมองเห็นการเคลื่อนไหวบ้าง แต่ในการเคลื่อนไหวเล็กๆที่ถูกซ่อนอยู่ในการเคลื่อนไหวหรือในกรอบเนี่ย มันประมาณการได้ยาก ถ้าจะเอาละเอียดจะเอาใช้มันชนะเนี่ยยาก เพราะนั้นคุณไปตั้งจุดตัดขาดทุนเล็กๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะโดน stop loss ไปบ้าง ต้องบอกถึงแม้คุณจะคาดการได้ถูกว่าเอ้ยเดี๋ยวราคาต้องต้องมีความน่าจะเป็นที่ลงมาเรื่อยๆนะ สมมตินะเรามองจากภาพ เรามองว่าราคาเป็นลักษณะแบบนี้ แต่พอในภาพเล็กๆคุณไปเล่น stop loss สิบเหรียญเหวี่ยงกิน stop loss ได้ไหมได้ ถูกไหม